กลับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับ วันนี้ช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับผมมีพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อีกหนึ่งพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับพระองค์นี้ถือว่าเป็นพระเนื้อจัดมาก นะครับ สีสันวรรณะออกเหลืองอมน้ำตาลนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแม่พิมพ์นะครับ ที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างไว้ให้ลูกหลานนั้นชนรุ่นหลังนะครับ พระองค์นี้ ก็เป็นพระที่ เพื่อนๆที่ติดตามรับชมทางช่องการศึกษานะครับส่งมาให้ทางเราพิจารณานะครับ ในวันนี้ผมก็ถือโอกาสนำมาให้เพื่อนร่วมกันรับชมและศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกัน นะครับ ธรรมชาติเนื้อผงเก่าเนื้อปูนเก่าอีกหนึ่งองค์นะครับ พระองค์นี้ เนื้อพระเนี่ยนะครับค่อนข้างจะออกไปทางปูนสุกนะครับเป็นเนื้อปูนสุกด้วย นะครับ ภาพอาจจะมืดสักหน่อยเดี๋ยวผมจะเพิ่ม แสงนะครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องการเพิ่มแสงของ ภาพพระด้วยนะครับของภาพด้วย บางท่านท่านอย่าไปเพิ่มแสงมากเกินนะครับ พระเนี่ยให้ถ่ายอยู่ในสีสันวรรณะ พอประมาณนะครับให้ตรงกับสีพระเดิม นะครับอย่าไปแต่งสีแต่งภาพมันเยอะ ผมจะนำมาปรับเองนะครับเมื่อผมบรรยายเนี่ยนะครับ เมื่อเรานำมาโปรโมทนะครับพระองค์ไหนที่เพื่อนๆต้องการให้ผมโปรโมทเนี่ย นะครับ เมื่อคนอื่นที่เขาต้องการจะเช่านะครับ เขาเห็นหน้าพระสีสันแบบนี้แต่เพื่อนๆส่งมาเนี่ยนะครับมันคนละแบบ นะครับเพราะว่า ท่านไปปรับสีภาพจนเยอะเกินจนเกินไปนะครับอาจจะเป็นพระแท้ก็จริงนะครับแต่ถ้าสีสันวรรณะเนี่ยนะครับเจ้าของคนที่เขาจะเช่าเนี่ยเขาเห็นสีแบบนี้จัดกว่านี้นะครับ แต่พอส่งจริงมากลับเป็นสีซีดลงไปเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่เช่าก็ได้นะครับอันนี้เราก็ว่าเขาไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆอย่าไป แต่งสีจนเกินไปนะครับ ให้อยู่ที่สีเนื้อเดิมของเนื้อพระเลยนะครับ มาตรงนี้ เนี่ยเดี๋ยวผมจะปรับแสงให้ดูนะครับ อันนี้ภาพถ่ายปกตินะครับยังไม่ปรับแสงแต่สีสันวรรณะเป็นสีเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะ ปรับไปที่ภาพที่ปรับแสงให้ดูนะครับว่าสีสันวรรณะจะออกมายังไงนะครับ อ่านะครับ ผมเพิ่มแสงไปแล้ว เห็นไหมครับแต่สีสันวรรณะก็สว่างขึ้นเล็กน้อยนะครับ อ่าเพิ่มแสงเข้าไป แต่สีพระก็ยังเป็นเนื้อเดิมนะครับเหลืองอมน้ำตาลเหมือนเดิม แตกต่างกันที่เราเห็นรายละเอียดชัดขึ้นนะครับแค่นั้นเองเห็นไหมครับแต่ถ้าท่านปรับมาจนจัดเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าพระที่ท่านส่งมาสีเดิมสีจริงสีจริงหรือเปล่าปรับจนเกินไปนะครับไม่ได้นะครับ ให้อยู่ใน พอเหมาะนะครับให้อยู่ในสีสันวรรณะเดิมขององค์พระเลยนะครับ เมื่อผมนำมาโปรโมทเนี่ยนะครับมันจะไม่ได้ไปหลอกตาคนอื่นเขา โอเคเอาตามนี้นะครับถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้ผมขอเตือนไว้ด้วยนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับและเพื่อนๆที่ นะครับที่ทักมา ถามถึงวิธีการสมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ อ่าผมก็ขอแนะนำในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆที่ส่งพระมานะครับและต้องการที่จะให้ทางช่องเราโปรโมทให้เนี่ย ผมก็ขอความอนุเคราะห์ทั้งนิดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆช่วยกันสมัครเป็นสมาชิกของช่องนะครับ ขั้นต่ำนี่เดือนละห้าสิบบาทเอง นะครับ ก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วิธีการสมัครก็ไม่ยาก เดี๋ยวผมจะเปิดตามขั้นตอนเพื่อนๆดูนะครับวิธีการสมัครนะครับ เพื่อนๆเข้าไปนะครับที่หน้าช่อง YouTube นะครับ ไม่ว่าคลิปไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเห็น โลโก้ของช่องนะครับ ศึกษาพระสมเด็จแท้ด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ให้ติ๊กคำว่าสมัคร นะครับคลิกเข้าไปเลย นะครับเมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย ก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับ อ่าก็จะขึ้นมานะครับการสมัครเป็นสมาชิก เป็นเพื่อน ร่วมรักษาพระแท้เนี่ย นะครับเนี่ย ขั้นต่ำห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับเพื่อนๆถ้าเลือกห้าสิบบาทก็ ติ๊กเข้าไปคำว่าตรงสมัครช่องนี้นะครับ มีห้าสิบบาท หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับถ้าเพื่อนๆเลือกหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เพื่อนๆก็ติ๊กตรงนี้ นะครับ อ่าแล้วก็มีอีกระดับหนึ่ง เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความอนุเคราะห์ของเพื่อนๆเลยนะครับ จะสมัครให้ผมนะครับผมไม่กะเกณฑ์ท่านจะห้าสิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบหรือเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกได้นะครับ ก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนทางช่องนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับเมื่อเพื่อนๆสมัครเข้าไปแล้วก็จะขึ้นมาช่องทางการชำระเงินนะครับ เพื่อนๆกดเข้าไปสมัครนะครับ ก็จะขึ้นมา ช่องทางการชำระ เงินนะครับเพื่อนๆที่ใช้ อินเทอร์เน็ตหรือใช้โทรศัพท์รายเดือนอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็เลือกที่ใช้ วัน ทู Call ดี แท็ก True Move เนี่ยนะครับได้หมด เพื่อนๆก็ ติ๊กเข้าไป นะครับเพื่อเรียกเก็บเงิน กับช่องทางนี้หรือท่านมีบัตรเครดิตบัตรเดบิตก็ได้นะครับก็คลิกเข้าไปช่องนี้ นะครับ เขาก็จะหักอัตโนมัติ นะครับเดือนละห้าสิบบาท หรือถ้าท่านไม่มีเงินในบัญชีหรือบัตร เอ ที เอ็ม ท่านก็เติมในโทรศัพท์นะครับ ได้เหมือนกัน นี่คือขั้นตอนง่ายๆนะครับเพื่อนเพื่อนๆที่ทักมาหลายๆท่านที่สมัครไม่ถูกนะครับก็ ดูคลิปนี้แล้วก็ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆที่สำหรับเพื่อนๆที่สมัครแล้วนะครับผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับเพื่อช่วยกันสนับสนุนนะครับ ท่านส่งเมื่อท่านสมัครแล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับแอดไลน์มาบอกด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าท่านสมัครแล้วเมื่อท่านส่งพระมาให้ทางเราพิจารณาหรือให้เราโปรโมทเนี่ยนะครับผมก็จะทำให้เป็นพิเศษนะครับ โอเคครับทีนี้เราก็มาศึกษาพระกัน ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าพระองค์นี้สวยงามยังไง พระองค์นี้ก็เป็นแม่พิมพ์ของวัดระฆังนะครับวันนี้ผมมีพิมพ์ช่างสิบหมู่นะครับ มาให้เพื่อนๆศึกษานะครับด้วย มีพิมพ์ที่ว่า มีหลักฐานบันทึกที่ชัดเจนนะครับว่ามีแม่พิมพ์นี้อยู่จริง ต่อจากคลิปนี้นะครับ พุทธศิลป์องค์นี้นะครับก็ ตัดชิดเส้นบังคับพิมพ์เลยนะครับพุทธศิลป์ก็โยซ้ายเล็กน้อยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังเลยแม่พิมพ์นี้นะครับเส้นซุ้มหัวปลำนะครับ พระพักตร์นี่เหมือนผลมะตูมเลยนะครับพิมพ์นี้เกศจะหลดซุ้มนะครับ แขน ทิ้งดิ่งนะครับลำตัวกระบอกคอดครึ่งนะครับดูดีๆไหล่ด้านนี้จะยกเล็กน้อยนะครับสูงกว่า หน้าตักก็กระดกสวยงามมีเส้นชายจีวรนะครับ แม่พิมพ์นี้ฐานจะ แคบกว่าพิมพ์ใหญ่พิมพ์อื่นๆนะครับ ฐานเนี่ยจะแคบกว่าสักหน่อยนะครับถ้าพิจารณาดูดีๆเนี่ย นะครับ ในแม่พิมพ์นี้ผมก็นำลงไปหลายรอบแล้วนะครับของเพื่อนๆท่านอื่นนะครับ ส่วนมากก็เอกลักษณ์พุทธศิลป์พิมพ์ทรงเนี่ยนะครับเขาจะแกะใกล้เคียงกันทั้งหมด นะครับของวัดระฆังเนี่ย เมื่อเราดูพุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับว่าเอกลักษณ์แบบนี้เป็นแม่พิมพ์วัดระฆังแน่นอนนะครับ พระบางท่านที่ถามมาว่า เรารู้ได้ไงว่าพิมพ์นี้เป็นของวัดระฆังนะครับผมจะบอกให้ฟังว่า นอกจากที่ท่านอาจารย์เตรียมไว้เรียบเรียงเอาไว้แล้วนะครับ พิมพ์พระสมเด็จยังมีเยอะนะครับ ที่ท่านอาจารย์เตรียมพวายเนี่ยนะครับท่านได้เรียบเรียงเอาไว้ เป็นเพียงแค่ไม่กี่แม่พิมพ์นะครับยังไม่ครบจำนวนทั้งหมด นะครับยังไม่ครบจำนวนทั้งหมดอ่ะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าท่านอาจารย์เตรียมพวายท่านก็เกิดไม่ทันนะครับตอนนี้เขาสร้างพระนะครับ ท่านเพิ่งจะมาเรียบเรียงนะครับ ห้าหกสิบปีให้หลังนี้เองนะครับที่ได้บันทึกขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้น พระสมเด็จยุคต้นสร้างเมื่อปี สองพันสามร้อย กว่าหนุนนะครับ เพื่อนๆคิดดูสิครับ สมเด็จพุทธจารย์โตอยู่ตั้งแต่รัชกาลที่สามนะครับมาที่สี่ นะครับแล้วก็ที่ห้า นะครับเพื่อนๆคิดดูสิครับ ท่านอาจารย์เตรียมพวายเนี่ยท่านเกิดทันหรือเปล่าท่านก็เกิดไม่ทันนะครับท่านก็แค่เก็บรวบรวมพระสมเด็จนะครับที่ท่านพอที่จะหาได้ก็มาเรียบเรียงเอาไว้แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับยังไม่รวบรวมไม่ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น เราก็ดูจากพุทธศิลป์นะครับรูปแบบการแกะแม่พิมพ์เนี่ย ใกล้เคียงกันแน่นอนนะครับ แล้ว พิมพ์ยุคต้นๆที่ท่านอาจารย์เตรียมพวายบันทึกเอาไว้ส่วนมากก็จะเป็นพิมพ์ ยุคต้นๆเลยนะครับพิมพ์พระไม่ค่อยสวยนะครับ พิมพ์ช่างหลวงนี่มีน้อยมาก แต่ พิมพ์ช่างหลวงเนี่ย ตามประวัตินะครับว่ากันว่าท่านเพิ่งจะมาแกะถวายแด่สมเด็จพุทธจารย์โตนะครับ แล้วก็แกะแม่พิมพ์ สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถวายแด่เสด็จพ่อรห้าเนี่ยนะครับตอนที่ขึ้นของราช แม่พิมพ์ช่างหลวงก็เลยสวยๆทั้งนั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า นะครับ เราสันนิษฐานไม่ได้นะครับว่าเขาแกะไม่แกะ เราเปรียบเทียบศึกษาได้จากอายุของพระเครื่องนั่นเองนะครับเพื่อน เพราะว่ารูปแบบความเก่าของเนื้อผงปูนเนี่ยสามารถบ่งบอก อายุพระองค์นั้นได้นะครับว่าสร้างมาหลักกี่ปีมาแล้วนะครับเพราะว่ารูปแบบความเก่าของเนื้อผงปูนเนี่ยเป็นรูปแบบจำเพาะนะครับ ของเก๊ทำเลียนแบบได้ยาก นะครับถ้าเพื่อนๆศึกษาด้วยหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเพื่อนๆจะเข้าใจเลยว่ารูปแบบความเก่าแบบนี้นะครับของเก๊ที่ไหนจะมานั่งตกแต่งได้นะครับ พระองค์นี้ก็ถือว่าสวยเมื่อเราขยายดูเนื้อนะครับ ก็จะมีลักษณะการงอกเห็นไหมครับ เนี่ย เป็นปูนสุกผุพรุนสึกกร่อนนะครับ ทับถมกันเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูเนื้อพระ เกิดรูปแบบอะไรครับเกิดรูปแบบความหดเหี่ยว นะครับ หดแห้งเหี่ยวย่นนะครับ เห็นไหมครับหดแห้งเหี่ยวย่นก็มีรองปูนสุกที่งอกขึ้นมาทับถม นะครับแล้วใต้รองปูนสุกเหล่านี้เราก็จะเห็นลักษณะ การงอกด้วยลักษณะ เนื้อพระที่ผุพรุนสึกกร่อนไปด้วยนะครับ แล้วเราก็ดู การหดตัวของเนื้อปูนเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูลักษณะการหดตัวสิครับ หดเหี่ยวฉ่ำนวลนะครับ หดแห้งเหี่ยวย่นเหี่ยวฉ่ำนวลหนึกนุ่มนะครับเนื้อปูนจะมีความนวลมีความหนึกนุ่มนะครับ เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าขับเอารองปูนนะครับจากในองค์พระมาอยู่ด้านนอกแล้ว เนื้อพระก็เลยมีความโปร่งแสงมีความหนึกนุ่มมีความฉ่ำนวลนะครับ เนี่ยแล้วก็มีรูปแบบการงอกของปูนดิบนะครับคละกันไปมาเนี่ยบริเวณนี้ก็งอกเยอะเห็นไหมครับ นี่คือองค์ประกอบของพระแท้นะครับ เมื่อเราเห็นลักษณะการหดตัวของเนื้อปูนเนี่ยนะครับพระแท้เนี่ย จะแตกต่างกับของเก๊ของเก๊ทำยังไงก็ไม่เกิดรูปแบบการหดตัวนะครับที่เป็นธรรมชาติ หดตัวเพราะการอบ ไม่เหมือนกันนะครับ กับรูปแบบการหดตัวของเนื้อปูนที่ผ่านกาลเวลานับเป็นร้อยกว่าปีเนี่ยมันย่อมแตกต่างนะครับ ความแห้งความหด ที่เขานำไปอบเนี่ย มันใช้อุณหภูมิความร้อนนะครับ เร่งปฏิกิริยาเนื้อปูนนะครับให้เนื้อปูนนี่แห้ง แข็ง นะครับใช้ความร้อนเป็นตัวกระทำคายน้ำคายน้ำมันออกมาคราวเดียวนะครับ แต่จะไม่เหมือนกับพระแท้ พระแท้เนี่ยนะครับเขานำไปตากเสร็จแห้งแห้งก็ความชื้นยังไม่หมดนะครับอ่าก็แจกจ่ายคนที่เขานำไปใช้นะครับนำไปบูชานำไปเก็บนะครับเนื้อปูนก็จะค่อยๆ หดแห้งเหี่ยวไปทีละนิดทีละหน่อยทีละวันทีละคืนทีละเดือนทีละปีนะครับ อ่าเมื่อครบห้าสิบปีเนี่ยขึ้นไปก็จะเห็นลักษณะ รองปูนสุกที่เด่นขึ้นมาเลยนะครับ ห้าหกสิบปีจะเห็นรูปแบบการงอกของปูนสุกแล้ว นะครับ รู้มาจากไหนล่ะรู้มาจากพระหลวงปู่หินหลวงปู่นาคไงครับเนื้อผงปูนเหมือนกัน ที่มีอายุการสร้างหกสิบปีเนี่ยเจ็ดสิบปีก็จะเริ่มเห็นลักษณะการงอกระเหยของละอองปูนสุกแล้วนะครับแต่เนื้อชั้นในยังไม่ ผุกร่อนแบบนี้นะครับอาจจะเป็นเห็นละอองขาวๆนวลๆแบบนี้นะครับเห็นขึ้นแล้วนะครับแต่เนื้อชั้นในเนี่ยยังไม่ผุกร่อน นะครับเพราะว่ายังไม่เกิดการทับถมนะครับ ด้วยเวลาที่ยาวนานกว่าเหมือนพระยุคต้น นะครับ เนี่ย นั่นคือหลักเข้าใจง่ายนะครับ เมื่อผ่านระยะเวลา แปดสิบ เก้าสิบ ปีนะครับเราก็จะเห็นลักษณะการงอกนะครับในพระบางองค์ที่งอกเยอะงอกจัดเนี่ยเราก็จะเห็นปูนดิบนะครับงอกเกาะกลุ่มกันเป็นกระจุกเป็นกระแจะนะครับแล้วเนื้อพระจะค่อยๆหดแห้งเหี่ยวย่นไปเรื่อยๆนะครับก็เริ่มผุพรุนสึกหร่อนและทีนี้นะครับ ก็เหมือนกระดูกเหมือนกับฟันอ่ะมันเริ่มมีซ่อมมีเสื่อมมี นะครับชำรุดผุพังอ่ะผุพังนะครับ นั่นคือ วัฏจักรนะครับเนื้อพระเป็นเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับเป็นแคลเซียมย่อมมีการผุพรุนและสึกกร่อนด้วยกลไกของกาลเวลานะครับ เนี่ย มันมีเริ่มงอก เห็นไหมครับ เนื้อชั้นในที่เป็นปูนสุกก็เริ่มกร่อนเริ่มผุเริ่มพรุนไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยนี่คือองค์ประกอบนะครับของพระแท้ที่เราสามารถศึกษาและ นะครับแยกแยะจากพระเกได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเม็ดปูนดิบ นะครับ เนี่ย ในของเก๊แหละครับหมดสิทธิ์นะครับ เฉพาะลักษณะการหดตัวของ เนื้อปูนเนี่ยก็แตกต่างกันแล้วนะครับแท้กับเก๊เนี่ยถ้าเพื่อนๆดูให้ดีเนี่ยยกเว้นพระเนื้อแกล่งนะครับพระเนื้อแกล่งที่ออกไปทางแก่น้ำมันเนี่ย นะครับพระที่เนื้อละเอียดเนี่ยส่วนมากนะครับอนุภาคช่องว่างของเนื้อปูนเนี่ยนะครับมันยึดตัวกันดีกว่า นะครับเพราะฉะนั้นความสมบูรณ์ของเนื้อพระ ลักษณะการผุพรุนสึกกร่อนก็จะเกิดขึ้นช้ากว่านะครับแต่ความหดเหี่ยวของชั้นปูนความหนึกนุ่มความเหี่ยวฉ่ำนวลเนี่ยมีเหมือนกันหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพระองค์นั้นเป็นพระแท้ดูง่ายเป็นพระแท้ดูยากนะครับก็ก็แตกต่างกันตรงนี้บ้างนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ที่สภาพการเก็บสภาพการใช้ด้วยนะครับพระแต่ละองค์เก็บไม่เหมือนกันใช้ไม่เหมือนกันนะครับ มันก็ย่อมมีข้อแตกต่างนะครับพระบางองค์ก็เก็บไว้ในหอบในหีบห่ออย่างดีบรรจุภัณฑ์ไว้อย่างดีนะครับ เนื้อพระก็จะสมบูรณ์กว่า พระบางคนก็เปลือยตั้งไว้บนหิ้งนะครับกรอบก็ไม่ใส่บูชา ตั้งอยู่อย่างนั้นนะครับเป็นยี่สิบสามสิบปีนะครับลองหยิบลงมาดูสิครับ ไม่เชื่อผม นะครับจะมีคราบดินคราบขี้ฝุ่นเกาะเต็มนะครับ แล้วเนื้อชั้นในก็เริ่มจะกร่อน นะครับนั่นคือ รูปแบบนะครับของเนื้อผงปูนเปลือกหอย นะครับ องค์ประกอบโดยรวมที่ผมกล่าวเนี่ยนะครับมันเป็น รูปแบบของกาลเวลาทั้งสิ้นนะครับที่เป็นตัวแปรเปลี่ยนเป็นตัวกระทำเพราะฉะนั้นนะครับของเก๊เนี่ย ผมบอกเลยว่าจะทำให้เทียบเท่ากับพระยุคต้นค่อนข้างที่จะห่างไกลนะครับยังห่างไกลมาก ถ้าเพื่อนๆศึกษาด้วยหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยเพื่อนๆจะเข้าใจเลยนะครับว่าแท้กับเก๊ มันแยกแยะกันไม่ยากนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูมวลสารดิครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยพระแท้เห็นไหมครับ เมื่อเนื้อปูนเก่ามวลสารเหล่านี้ก็เก่าก็แท้นะครับ ผมถึงบอกว่าให้ดูที่มวลสารหลักก็คือเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะครับเป็นมวลสารที่มีจำนวนเยอะที่สุดที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านนำมาสร้างพระสมเด็จนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปดูเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาแม่เหล็กไปดูดนะครับ ไอคนที่มาโปรโมทว่าของแท้แม่เหล็กต้องดูดติดของเก๊มันก็ใส่ลงไปได้นะครับ และไม่สามารถชี้วัดได้ด้วยว่าแม่เหล็กนั้นใหม่หรือเก่านะครับ ของเก๊ก็ทำได้ถ้าคุณเอาแต่แม่เหล็กดูดติดเนี่ยนะครับมันไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆต้องดูที่ เนื้อปูนเป็นหลักนะครับเนี่ยดูองค์ประกอบของเนื้อปูนเนี่ยความหนึกนุ่มความเหี่ยวฉ่ำนวลหดแห้งเหี่ยวย่นเนี่ยนะครับ รูปแบบการงอกปูนสุกปูนดิบเนี่ยเห็นไหมครับเหล่านี้เราก็จะเห็นปูนสุกชัดเจนนะครับ ปูนสุกไม่ใช่คราบแป้งเห็นไหมครับลักษณะการงอก เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเป็นเม็ดเป็นผดเนี่ย นี่คือปูนดิบทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับปูดบวมงอก ขึ้นมาจาก ชั้น เนื้อพระเห็นไหมครับเนี่ย ภาพถ่ายเนี่ยอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าขยายอย่างนี้เพื่อนๆก็พอจะจินตนาการภาพออกนะครับว่าลักษณะการงอกเนี่ยเป็นรูปแบบยังไงนะครับ ในพระแท้หลายๆองค์ที่ภาพชัดๆผมก็เคย นะครับ ขยายจุดเหล่านี้ให้เพื่อนๆดูอย่างชัดเจนนะครับเพื่อเพื่อนๆได้เข้าใจว่า พระแท้นะครับ เนื้อปูนเก่าเป็นรูปแบบยังไงนะครับ เมื่อเราเห็นรายละเอียดเหล่านี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆก็สามารถพิจารณาเองได้แล้ว นะครับบางท่านเนี่ย เลือกพระมานะครับส่งมาให้ผมเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าท่านดูเป็นดูพระเป็นแล้ว นะครับท่านเข้าใจแล้ว เพื่อนๆอย่าไปจดจำที่สีสันวรรณะอย่างเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆจดจำที่สีสันวรรณะสมมุติพระองค์นี้นะครับอ่าวรรณะสีเหลืองน้ำตาลเนี่ย เพื่อนๆจำว่าโอ้โหพระเทต้องเป็นเนื้อสีนี้สีนี้มันไม่ใช่นะครับบางองค์เป็นวรรณะสีขาวก็มีนะครับที่เป็นของแท้ให้เพื่อนๆจดจำที่ลักษณะการเปลี่ยนแปลงของเนื้อผงปูน นะครับ รูปแบบความเก่ารายละเอียดที่ผมพยายามเน้นให้เพื่อนๆดูเนี่ยนะครับรูปแบบปูนสุกเนี่ยนะครับลักษณะการหดตัวความเหี่ยวย่นของระดับพื้นผิวของเนื้อปูนเนี่ย ให้เพื่อนๆดูรายละเอียดเหล่านี้นะครับ ถึงจะเป็นเนื้อสี เหลืองน้ำตาลหรือเป็นเนื้อสีขาวนะครับ รายละเอียดของปูนเนี่ยรูปแบบมันเหมือนกันนะครับลักษณะการหดตัวรูปแบบปูนสุกเหมือนกันการผุพรุนเหมือนกันนะครับรูปแบบการงอกของเม็ดปูนดิบเหล่านี้มันเป็นรูปแบบเดียวกันนะครับ แตกต่างกันที่สีสันวรรณะนั่นเองนะครับ ทำไมสีสันวรรณะ พระสมเด็จวัดระฆังถึงไม่เหมือนกันทุกองค์เพราะเขาสร้างหลายครั้งหลายวาระนะครับ นะ นะครับกว่าที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านจะมรณภาพมรณภาพเนี่ย นะครับเพื่อนๆว่าท่านสร้างพระกี่ครั้งกี่วาระนะครับแต่ละปีมีงานบุญกี่ครั้งล่ะนะครับ ท่านก็สร้างไว้เยอะ นะครับเฉพาะบรรจุกลัวนะครับสามกลูแล้ว นะครับที่เห็นชัดๆก็ล่อไปสองแสนแล้วนะครับ ในวัดระฆังเนี่ยเจ้าสำนักเองนะครับ เป็นอารามหลวง มีศักยภาพมีทรัพยากรนะครับในการที่จะสร้างพระเยอะๆนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยนะครับที่พระสมเด็จวัดระฆังมีมากมายหลายสีสันวรรณะ มากมายหลายแม่พิมพ์นะครับ ก็อยู่ที่ เพื่อนๆนะครับ จะใช้หลักการแบบไหนในการศึกษานะครับ ในการ พิจารณานะครับ และก็เก็บสะสมพระสมเด็จอย่างถูกต้องนะครับ สะสมพระแท้ ที่ของเก๊ไม่สามารถที่จะทำเลียนแบบได้นะครับ พระองค์นี้สวยงามมากนะครับเนื้อจัดแต่เจ้าของเขาไม่ได้ปล่อยเช่านะครับผมก็เลยนำมาให้เพื่อนๆได้รับชมศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับพระแท้องค์นี้ วันนี้ก็เพื่อนๆก็จำพิมพ์เอาไว้นะครับจำพุทธศิลป์พิมพ์ทรงเอาไว้ นะครับจำลักษณะกายภาพของเนื้อสีสันวรรณะ อาจจะอ่อนกว่านี้หรืออาจจะสีขาวก็ได้นะครับแต่ถ้าพระชุดเดียวกันส่วนมากนะครับเนื้อพระจะใกล้เคียงกัน นะครับ ยกเว้นว่าพระที่สร้างบรรจุกรุจำนวน หลักหลายๆหมื่นองค์นะครับ สีสันวรรณะอาจจะแตกต่างกันไปแน่นอนเพราะว่าหลายคนสร้างหลายคนทำการผสมสัดส่วนของมวลสารนะครับน้ำมัน ผสมของ สีน้ำว่านยางว่านเหล่านี้นะครับมันไม่เท่ากันทุกคนหรอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ย่อมมีข้อแตกต่างกันไปบ้างแต่ใจหลักสำคัญ เพื่อนๆต้องดูที่เนื้อปูนเป็นหลักนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปต่อๆไปผมก็จะนำพระแท้ของเพื่อนๆนะครับรอคิวเยอะมากนะครับมาโปรโมท ให้ด้วยและก็มาให้เพื่อนๆรับชมศึกษาไปด้วยกันสำหรับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับ